ลง
ขัดเชือกออกไว้แล้ว
เลย
หอหรอกไม่ออกนะอันนี้ก็เชือก
มันสิเอาของเพิ่นเอียง
เช็ดซื้อ
มันเงินส่วนสันเสียสันก็ต้องอยู่ในกระเป๋าสันมันรวมอื่นก็รวม
มาทันเวลาทุกอย่างทันเวลาหมดพระเจ้าสมบูรณ์เออ
ลุงเสียสามอย่างสี่อย่างคุณเจ้าสมบูรณ์คือกัน
คุณพ่อเออร้องไห้ได้แต่ไม่ควรร้องไห้ไปดีแล้วพ่อเออหุบปากไว้
เสีย
ฟังพระ
เรียกว่าเสียเดียวนะ
เศร้าโศกเสียใจนะความตายเป็นของธรรมดาผู้ไม่เที่ยง พวก ทุกคน
เสียมันจะเห็นเสียมันจากที่
ไปดีมาดีจิตวิญญาณ
หกพอ
อ่านะ
ไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่ปลุกหรอกเขาทำเออปลุกแล้วเออ
บ้านนี้ก็มีคนเบิ้งคนแยงให้น้องยา
ปลุกไว้ก็ได้มันไม่น่ากลัวมันต้องอีกยังไง
ที่โรงพยาบาลนี้ไปแล้ว
ผมว่าน่ากลัวไม่ต้องยังหายใจได้อยู่ คนมาก็จะมาขอดูกันอีก อืมไม่
จากโมงนะสาวนี้
วันหกโมงสิบนาที
หกโมงสิบนาที
เออมัน มันผิดผิดพลาดหน่อยก็ได้มัน
ของค่อยอันเนี้ย
찾는 게 아니라 우리를 찾아오게 만들어야 됩니다. 왜 내 앞에 나타났을까요? 왜 나를 공격했을까요?
ก็เว้าให้แม่ฟังแล้วผู้ใหญ่บ่อยู่หัน มันบอกเวลาตรงๆให้ผู้ใหญ่ประกาศให้
อืมก็ เออหกโมงสิบนาทีมันมันมันเป๊ะๆไม่ได้มันมันมันเป๊ะๆไม่ได้มันหายใจก็เหมือนแสดงอาการต่อเนื่องอ่ะ
เข้าไอ้
ขยับขยับอยู่
ให้เขาประกาศเสียงตามสายให้
แล้วเขาบอกปั้มแล้วเนาะ
อืม
เขาบอกได้ปั้มเนาะ
คนก็จะได้รู้
ก็หกโมงสิบนาทีเอาสิบนาทีก็เลขสวย
ไปเห็นผู้ใหญ่อยู่หันเห็นแม่
ถ้าไปมาหอด
เอาไปแจ้งผู้ใหญ่แล้วก็ได้หกโมงสิบนาทีพ่อไปบอกเลยก็ได้
โอ้
เออเมื่อกี้ห้านาทีก็ยังดิ้นดิ้นปากปากได้อยู่
เอาไปแล้วไปแล้วเอาบาร์ให้แล้วไปไว้ในเฮียนแล้ว
ว่าเนี่ยยันหมา